เกิดใหม่ร่วมกันสร้างยากจะทำลายนะครับ เพราะเหรียญต่างๆเนี่ย เริ่มที่จะเป็น decentralized มากขึ้น ในคลิปที่แล้ว เราได้พูดถึงเหรียญต่างๆ วันนี้นะครับเรามีข่าวดีมากกว่านั้น นั่นก็คือเหรียญ Luna Classic เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้มีคติสอนใจอย่างหนึ่ง เกิดใหม่ร่วมกันสร้าง ยากจะทำลาย คำคำนี้นะครับ ก็เป็นคำที่ผมคิดขึ้นมาเอง นะ แต่เราได้เห็นนะครับ ในคลิปที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องของกุญแจสู่ความมั่งคั่งนะครับ ปี 2022 คือสินทรัพย์ไร้ศูนย์กลาง ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin เป็น Shiba เป็น Yearn Finance เป็น QOM นะครับ เป็นเหรียญอื่นๆ รวมถึง Luna Classic ด้วย หลายคนอาจจะมองนะครับในมุมมองแบบนี้ที่แตกต่างกัน เพราะมันคนละบริบท ใช่ มันคนละบริบทนะครับ ในเรื่องของบริบท ในเรื่องของเคส ก็คนละเคส แต่เป้าหมายจุดมุ่งหมาย เป็นแบบเดียวกัน หลายคนบอกว่า Luna Classic ไม่เหมือน Bitcoin นะครับ มันเป็นเหรียญบอล มันเป็นเหรียญที่ไร้ค่า ไร้มูลค่าไปแล้ว นะครับ แต่ผมกลับมองอย่างนี้นะครับว่า มันเป็นเหรียญที่ ตายไปแล้วจริง แต่มันกำลังกลับฟื้นขึ้นมา แบบไม่มีใครสามารถที่จะไปทำลายเหรียญเหล่านี้ได้ เพราะเหรียญเหล่านี้นะครับ มันไม่มีสัญลักษณ์ของ Do Kwon หรือ Terraform Lab อยู่จากภาพความทรงจำอีกเลย มันเป็นเหรียญของทุกคน มันเป็นเหรียญกึ่ง Centralized กึ่ง Decentralized อาจจะไม่เท่ากับ Bitcoin นะครับ ที่เป็น Decentralized แบบเต็มตัว แต่มันเริ่มที่จะทำอย่างนั้น คือมันเริ่มมี ฝูงชน มีมวลชน ร่วมกันสร้างขึ้นมาใหม่ ร่วมกันชุบชีวิตกันขึ้นมาใหม่ ฉะนั้นอะไรที่เป็นสิ่งที่ทุกคนร่วมกันสร้าง ร่วมกัน สรรสร้าง ร่วมกันบิวนะครับ ร่วมกันชุบชีวิต มันจะกลายเป็นเหรียญที่ทรงพลัง มันจะกลายเป็นเหรียญที่ สุดยอดนะครับ คือแบบว่าไม่มีใครสามารถทำได้ ยิ่งเหรียญมีคนถือเยอะๆมากขึ้น คนมีความเชื่อมั่นมากขึ้น เดี๋ยวนี้คนรับข้อมูลข่าวสารเร็ว คนจะเลือกเชื่อข้อมูลอะไร หรือไม่เลือกเชื่อข้อมูลอะไร แล้วแต่บุคคล แล้วแต่การศึกษา แล้วแต่ ปัญญาของการวิเคราะห์ แต่วันนี้นะครับเรา ให้มุมมองเกี่ยวกับเหรียญหนึ่ง ก็คือ Luna Classic ในคลิปที่แล้วเราพูดถึงเหรียญรวมๆไป นะครับ ว่ามันมีความเหมือนความคล้ายกัน นะครับ ของแต่ละเหรียญ เอาล่ะ Luna Classic นะครับ เป็นเหรียญที่ ผมต้องบอกงี้ว่า Do Kwon และ Terra รวมถึงวานและก็ทาง ดาวนะครับ หรือผู้บริหารของ Terra อยากทำลายมากที่สุดนะครับ เพราะเขาอยากที่จะลบภาพ ความผิดพลาดของเขาในอดีต แต่จริงๆเปล่าหรอกนะครับ มันเป็นเหรียญถูกวางเอาไว้ เพื่อเป็น decentralized เต็มตัว มันเลยมีข่าวเสียออกมามาก มีข่าวร้าย รัฐบาลควบคุม เกาหลีใต้ควบคุม ญี่ปุ่นควบคุม อเมริกาควบคุม พยายามบีบ พยายามกดเหรียญให้มันตาย แต่ตอนนี้นะครับ เหรียญเนี่ย มันพิสูจน์ตัวเองแล้วว่า มัน ฟื้นคืนชีพได้ ไม่ใช่เพราะ Do Kwon ไม่ใช่เป็นเพราะวาน แต่เป็นเพราะชุมชน ชุมชน คนถือทุกคนสามารถที่จะทำให้เหรียญเหล่านี้ ฟื้นคืนชีพได้ คุณเชื่อว่าเป็นน้ำมือของ Do Kwon อย่าไปเชื่อ นะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ถูกวางไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ว่าเป็นเหรียญของทุกคน วันนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเราน่าจะทำไปคลิปแล้วนะครับ ไปหนึ่งคลิปแล้วในช่องแรก เราเอาข่าวมาย่อย นะครับ เรื่องนี้โดยเฉพาะเลย ฉะนั้นข่าวที่สำคัญนะครับ คือตอนนี้ ใน ชุมชนนะครับ ในโลกของ Twitter ผมไม่รู้นะช่องทางไหนนะครับ ก็มีแพลตฟอร์มเขาเรียกว่า Burning Dex นะครับ Burning Dex คือ แพลตฟอร์มที่ทุกคนเนี่ย เอามานะครับ ทำเพื่อ ทำการเผาโดยเฉพาะ นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่เอื้ออำนวยต่อการเผาเหรียญ ฉะนั้น Luna Classic นะครับ ตอนนี้ชัดเจนมากขึ้น คือเป็นเหรียญที่ ต้องสู้ นะครับทุกคนรวมตัวกันนะครับแล้วก็จัดการเผาเหรียญ ฉะนั้นในชุมชนก็มีการโหวตนะครับแล้วก็การแบ่งเรื่องของคะแนนเนี่ยเป็น 100% ผลปรากฏว่ามีการออกนะครับในเรื่องของ คะแนนเนี่ย เห็นด้วยกับการเผาเนี่ย85 14% นะครับคือ ไม่ลงคะแนน 0.4% คือ ไม่เห็นด้วยนะครับฉะนั้น เหรียญนี้ก็เลยชนะไป จะมีการเผานะครับซึ่งการเผาเนี่ย จะเสียภาษีเนี่ยนะครับ ทุกครั้ง นะครับที่มีการเผาเนี่ย จะเสียภาษีนะครับประมาณสัก 1.2% นะครับจากจำนวนทั้งหมดที่ทำการเผานั่นเอง นะ 1.2% นะครับที่ทำการเผา นะครับฉะนั้นการเผาเนี่ยเขาจะมีการกำหนดแล้วว่า เหรียญ Luna จะเหลือประมาณแค่หมื่นล้านเหรียญ ฉะนั้น เหรียญ Luna ถ้าเกิดเหลือหมื่นล้านเหรียญนะครับ Luna เนี่ย จะไป30ดอลลาร์90ดอลลาร์หรือ120ดอลลาร์ไม่มีปัญหาเลย ถ้าอีกหน่อยนะครับตลาดคริปโตปีหน้าเนี่ยมันเติบโตดีอ่ะ120ฟื้นคืนชีพแน่ นะครับตอนนี้อยู่ที่ว่าใครถือนานแล้วอ่ะ นะครับไปถึง120อ้าวคนหลายคนก็หาว่าผมกาวนะครับเหรียญไอ้ Luna Classic เนี่ย มันเป็นเหรียญบ่อน จริงหรือเปล่า เมื่อเราดูจากหลายข่าวนะครับคนหลายคนก็คิดว่ามันเป็นเหรียญบ่อนละใส่ไปสัก500เดี๋ยวก็รวย แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับ คนหลายคนอาจจะเชื่อมั่นอย่างนั้น แต่มันมีหลายอย่างนะครับที่สอดคล้องกันคือ เรื่องของ DApp ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเนื่องจาก Luna 2.0 เนี่ย ไม่มีทีมงานที่เก่งแล้ว นะครับไม่มีทีมงานที่เก่งคือไปอยู่กับ CC หมดแล้วนะครับ ฉะนั้น การจะปั้น Luna 2.0 ได้ในระยะเวลาสั้นๆเนี่ย ทำไม่ได้นะครับ Do Kwon ก็เลยไประลานนะครับ ทางทีมงานของ Cosmos ให้มีการ bridge นะครับหรือการ sidechain กับ Ethereum โดยเอาสองบล็อกเชนเนี่ยเชื่อมเข้ากับ Ethereum นะครับซึ่ง2บล็อกเชน Luna ดั้งเดิมกับ Luna 2.0 เนี่ยอยู่ภายใต้ Polygon นะครับ ก็จะเอาเชื่อมกับ Ethereum นะครับแล้วก็ให้มัน cross ข้ามกัน เพราะว่า Terra ดั้งเดิมเนี่ยนะครับมันมีอีก60โครงการที่ กำลัง ย้ายเข้ามาจาก chain ของ Cosmos นะครับ60โครงการเลย ตอนนี้มี1โครงการที่เสร็จออกมาแล้วคือ Terra Swap นะครับ ก็เป็นการ swap เหรียญ เนี่ยแหละ Do Kwon ก็พยายามที่จะเข้ามาทำลาย Luna Classic โดยบอกว่า จะเอา Luna 2.0 เนี่ยเข้ามาคุม Luna Classic นะครับ โดยการเชื่อมเชน เอาแหละ อันนั้นเป็นข่าวนะครับที่เป็นปากต่อปากแล้วกัน ยังไม่มีอะไรยืนยัน 100% นะครับ แต่เราก็เห็นแล้วว่า Do Kwon กำลังจะบอกกับเรานะครับว่า เฮ้ย เหรียญนี้นะ มีโปรเจกต์ค้ำอยู่เบื้องหลัง ถ้าเอา DApp มาใช้อ่ะของ Classic อ่ะนะครับ เพราะ DApp เนี่ยมันเคยล่มไปตอน peg หลุดอ่ะนะครับ ในวันที่ 13-14 พฤษภา peg มันหลุดออกไปนะครับ คือหมายความว่า UST ล่มสลาย Terra ล่มสลาย หลุดออกไปนะครับ แล้ว เหรียญเนี้ยนะครับ มันก็ อยู่ในช่วงของกำลังพักฟื้นแล้วกัน โปรเจกต์อะไรที่ทำมาก่อนหน้านั้น อยู่ใน Classic หมด รวมถึงบล็อกเชนการทำงานตัวต่างๆ ก็อยู่ใน Classic หมด ฉะนั้นเป็นไปได้นะครับ สิ่งที่ Do Kwon บอก ถ้าข่าวนี้เป็นข่าวจริงนะ คือเป็นข่าวที่ยอมรับอย่างเป็นทางการนะครับ DApp เนี่ยจะถูกเอามาใช้ภายใน 2-3 เดือนเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าการเชื่อมเชนจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า นะครับ แต่ถ้าไม่สำเร็จเนี่ย แปลว่า DApp เนี่ยจะมาใช้บน Luna Classic ซึ่งตัวนี้จะเพิ่มแบบวอลลุ่มการเทรดนะครับของ Luna Classic มากเลย เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญมีมด้วยนะ และเป็นเหรียญที่ทรงพลังด้วย นะครับ หมายความว่า คนก็เก็บกัน หมายมั่นปั้นมือว่า จะเอาเหรียญนี้นะครับ ให้มันไปไกลอย่างที่ทุกคนคิด นะ งั้นเหรียญนี้ก็มีโปรเจกต์ ถ้า Do Kwon ไม่ทำอะไรแผลงๆนะครับ เหรียญนี้ก็จะมีโปรเจกต์ของมันนะครับ ที่สามารถจะ เอามาจากซากปรักหักพังได้ นะครับ เอา DApp จากที่เคยยกเลิกไปนะครับ ตอนกำลังจะเปิดตัวเนี่ยนะครับ แล้วมันล่มสลายไปแล้ว ก็เอากลับมาใช้ได้ ฉะนั้น ประมาทไม่ได้เหรียญนี้นะครับ Luna Classic เนี่ยประมาทไม่ได้เลย ไปต่อได้แน่ เกิน$1ไหม เกินเยอะนะครับ ถ้าเหลือแค่หมื่นล้านเหรียญแล้ว หลังสงครามเนี่ยนะครับ Market Cap มันจะขยายใหญ่ขนาดไหน แล้วมี DApp ด้วยนะครับ เหรียญมันจะโตขนาดไหน ทุกคน อาจจะจินตนาการเรื่องนี้นะครับเป็น เรื่องเล่นๆนะครับบอก เอามาแค่ เหมือนแทงหวยนะครับตอนนี้มันไม่ใช่ นะครับตอนแรกก็คิดว่าใช่แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เพราะมันเป็นเหรียญที่ เป็น กึ่ง centralized กึ่ง decentralized เนี่ยแต่ ความเป็น decentralized เนี่ยค่อนข้างมากกว่า คนเริ่มออกสิทธิ์ออกเสียง เริ่มผลักดันเหรียญไปในทิศทางที่เป็นสากลมากขึ้นไม่มีตัวกลาง ฉะนั้นเหรียญนะครับก็จะไม่มีภาพนั้นและ Do Kwon ก็พยายามให้ทุกคนน่ะ โฟกัสที่ Luna 2.0 แทน นะครับแล้วก็อาจจะเป็นตัว ดัน Luna Classic เนี่ย ขึ้นไปเกินกว่า$1ก็ได้ ฉะนั้นข้อมูลนะครับมีประมาณนี้แหละ นะครับที่น่าสนใจ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาสรุปย่อยแล้วก็เป็นเรื่องเล่า นะครับเป็นสุภาษิต นะครับเป็นคำคม นะครับให้สำหรับท่านผู้ชมฟังนะครับว่า Luna เนี่ยคลาสสิกนะครับ เป็นเหรียญที่เกิดใหม่ สร้างด้วยน้ำมือของชุมชนหรือทุกคน มันจะเป็นเหรียญที่ ไม่มีวันตาย และมันจะฟื้นคืนชีพ กลับมาได้มากกว่าเดิมอีก ฉะนั้นข้อมูลมีประมาณนี้นะครับ และวันนี้เราก็ขอบคุณมากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เราก็มี หลายช่องทางครับช่องทางที่สำคัญที่สุดคือหลายกลุ่ม เราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Luna ด้วย ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ กับ QR Code ให้ นะครับ และก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า Luna จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี